สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่องบุ้งกีสู่ทางลัดวันนี้บุ้งกีก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟัง ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็แต่งหน้าไปด้วย ดูกัน ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าก็คือบุ้งกีอะอยู่ป ห้าใช่ไหมคะแล้วบุ้งกีอยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบเหมือนฟีลว่าบุ้งกีตั้งใจว่าป หกบุ้งกีจะมาเรียนที่กรุงเทพ แล้วตอนนั้นคือคุณครูเขาหาแบบหาเด็ก ขึ้นอ่าเล่น แสดงอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนเวทีเหมือนแบบปิดเกษียณปิดงานจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟีลประมาณนั้น แล้วก็คือเขา อ่าคุณครูท่านเขาแบบเอาแบบว่าเอาเป็นเรื่อง เอาเป็นละครแบบในการแสดงอย่างเงี้ยค่ะเป็นเกี่ยวกับ มวยไทยจะเป็นการรำมวยไทยและการรำมวยไทยก็คือจะใช้ ผู้ชายหกคนผู้หญิงหนึ่งคน และทีเนี้ย ทุกคนก็คือ <laughs> ไม่ค่อยมีใครอยากจะแสดงแล้วบุ้งกี่คือเป็นปีสุดท้ายแล้วที่จะได้อยู่ที่สกลนะคะก่อนที่จะขึ้นมากรุงเทพ บุ้งกี่ก็ นิ่งไว้ก็คิดว่าแบบมีเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ย แบบอยากจะ เต้นหรือเปล่าอยากจะแสดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายไม่มีใครที่แบบอยากจะแสดงเลย จนสุดท้ายอาจารย์เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า ถ้าเกิดไม่มีผู้หญิงคนไหน งั้น ไม่จัดกิจกรรมนะ งั้นปอเราชั้นเราไม่จัดกิจกรรมนะ อันนั้นก็บุ้งกี่ก็เลยว่างั้นเดี๋ยวหนูแสดงก็ได้ค่ะไม่เป็นไร บุ้งกี่ก็พูดออกมาอย่างนี้ว่าแบบงั้นเดี๋ยวหนูเป็นให้ก็ได้ค่ะ แล้วบุ้งกี่ก็ ฝึกซ้อมตอนเย็นตอนเย็นไปฝึกซ้อมที่ห้องวิชาการ ก็คือ ซ้อมกันทุกเย็นทุกเย็น จากที่แบบ รำมวยไทยนี่คือต้องแบบ โอ้โหทุกคนคือแต่ละเย็นคือเหนื่อยแต่ก็มีความสุขเราก็คิดในใจว่าแบบอ่ะอันนี้ปีสุดท้ายของเรานะเราก็ทำให้มันเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะก็ จะ ซ้อมกันทุกเย็นแล้วเริ่มฝึกท่า ฝึกท่านี่ก็คือจากท่าแรกแบบท่าพื้นฐานเลยก็คือจะรำก่อน รำแล้วแบบ คือฝึกรำ ก็คือจะมีแบบผิดพลาดกันเยอะอยู่เหมือนกันแล้วคุณครูเขาบอกว่าใจเย็นๆมีสตินะแล้วก็พอขึ้นเวทีอย่าอย่าเล่นเร็วนะ แล้วในโรงเรียนนะคะเขาก็จะให้แบบเหมือนแสดงโชว์สักแบบสักแป๊บหนึ่งก่อนถึงวันจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีการจองโต๊ะจีนค่ะทุกคน จองโต๊ะจีนในการที่แบบ ขึ้นแสดงโชว์ อุ้ย ท่าอะไรเนี่ย อันนี้คือการฝีมือในการแต่งหน้าที่แบบเละมาก อ่า ต่อไปนะคะก็คือเครื่องแสดงโชว์ ก็ขึ้นไปซ้อมกัน แล้วบนเวทีในหอประชุมก็คือจะเป็นหอประชุมใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ ก็เป็นเวทีพื้นไม้ พื้นไม้ที่แบบเหมือนแบบใช้ไม้แผ่นมารองอ่ะทุกคน มันเป็นฟีลแบบว่าใช้ไม้อัดอ่ะมารองฐานไว้ก่อน แล้วพอรำไปพอแสดงโชว์ไปอย่างเงี้ย เสี้ยน <laughs> มันเกิดเรื่องว่าแบบเสี้ยนมัน โอ้โห มันภาษาอีสานเรียกว่าตำอ่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าภาษากรุงเทพภาษากลางเรียกว่าอะไร เสี้ยนมันแบบมันปักอ่ะ มันปัก มันปักเท้า แล้วคือแบบแต่ละคนนี่คือแบบโดนปักกันเยอะมาก โดนปักกันเต็มเลย สุดท้ายก็ได้แผลคนละ ไม่ต่ำกว่าสอง ก็คือใน เอ่อ ในหอนั่นนะคะ ก็คือจะเป็นหอใหญ่ข้างล่างจะปูด้วยกระเบื้อง ก็คือนั่งกันแล้วก็มีที่มุงเรียบร้อยปกติ แล้วเหมือนฟีลแบบว่าพอซ้อมกันไป จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ตัวเล็กที่สุดใน <laughs> ในโชว์นั้นเลยนะคะ เขาก็จะแบบตัวเล็กแต่แรงเยอะมากทุกคน ก็ฝึกซ้อมกันแหละ ตื่นเต้นมาก แล้วน้อง น้องของ Bungkee นะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้อง อยู่อนุบาลสาม จบพอดีค่ะ แล้วคือ อะไรรู้ไหม ปัดฉิม ปัดฉิมอนุบาลสาม ปัดฉิม อ่า ปหก มสาม ปัดฉิมมสาม แล้วเหมือนฟีลแบบว่า ก็น้องก็รับปัดฉิมแต่งตัวดี แต่พอตอนจะไปรับปัดอยู่บนเวทีคือซ้อมมาทุกเย็นทุกเย็น ก้าวชิดก้าวชิด <laughs> แล้วก็รับ อ่า ก็คือการพูดกันนะคะ และทีเนี้ยเหมือนฟีลแบบว่า น้องก็พอจะขึ้นเวทีแล้ววันนั้นคืออากาศร้อนมากค่ะทุกคน อากาศคือร้อนแบบร้อนสุดๆ คือในหอประชุมจะไม่มีแอร์ ในห้องประชุมในห้อง อ่า ที่นั่งกันทุกเช้าทุกเช้าจะไม่มีแอร์ แล้วเหมือนฟีลแบบว่าน้องก็ทำการเป็นลมไปเลยจ้า <laughs> คือเป็นลมแบบเป็นลมก่อนขึ้นรับ แต่ยังดีที่แบบได้ขึ้นรับ แล้วก็ออกมาก็คือเป็นลมเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วครูก็พากันหามกันหลายท่านเลยทีเดียว และทีเนี้ยก็คือพอรับเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะไปเอ่อเตรียมตัวกินโต๊ะจีน ช่วงนั้นก็คือเย็นแล้ว แล้วก็จะมาเตรียมตัวกินโต๊ะจีนกัน ก็คือคนที่จองโต๊ะจีนคือเยอะมาก คือคนเข้ามาดูแบบเยอะแบบเยอะมากนะคะ ก็คือวันนั้นก็คือตื่นเต้น แล้วในโชว์ตัดมาตอนกลางคืนเลย ในโชว์ก็คือ ทำการจับฉลากขึ้นแสดง แล้วมาลุ้นว่าแบบใครจะแบบ ชั้นไหนอนุบาลไหนจะแบบ โชว์ขึ้นมาเป็นโชว์แรก นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ บุ้งกี่ไม่ใช่โชว์เปิดค่ะ ไม่ยอมเปิดแน่นอนค่ะทุกคน ก็คือก็จับ อันนั้นครั้งแรกเลยนะ ก็คือได้น้องอนุบาลสามเลย ก็คือเปิดแบบเด็กๆเลยจ้า น้องเขาก็โชว์มาเต้นเพลงให้ดู ทุกคนก็ชอบ ผู้ปกครองก็ชอบ อาหารโต๊ะจีนคือโต๊ะละ โห พูดไม่ได้ <laughs> ก็ราคาสูงอยู่นิดนึงนะคะ ก็ราคาโต๊ะจีนนั่นแหละ อะไรเงี้ย ก็จองมาเป็นครอบครัว ก็แบบชอบเด็กน่ารัก เต้นแบบเต้นดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนฟีลแบบว่าพอสักพักเสร็จไป ครั้งที่ อ่า ทีมที่สามที่สี่ เขาอาจารย์คณะกรรมการบอกว่า งั้นขอเป็น อ่า ระดับชั้นประถมละกัน อะไรเงี้ย ขอแบบประถมล้วนๆเลยอะไรเงี้ย ก็ อ้าวทำไมหนีบตาก่อนล่ะ โอ๊ย <laughs> ก็ พออันนี้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนฟีลแบบว่าก็จับ เขาก็จับเรียงเลยนะว่าจะเอาอันไหนก่อน ก็ใช้ของ ไม่ อ่า ต่อไปนะคะ ก็เขาก็จะจับเรียงกันเลยนะ ก็จะมีปสี่ ปหนึ่ง ที่สามนะคะ ก็คือปห้าค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนแสดงเสร็จปุ๊บ พอมาโชว์ปห้าเท่านั้นแหละ ตื่นเต้นมาก แล้ววันนั้นทุกคนคืออยากจะบอกว่า สุดยอดมากในการแต่งหน้า คืออยากให้ทุกคนดูรูปอะ เดี๋ยวเมื่อกี้แปะรูปไปตรงนี้เลยกัน ใช่ค่ะทุกคน คือหน้าขาวคอลอยมาก หน้าขาวคอดำอะ ไม่ใช่คอลอย คอนี่คือแบบดำมาก แบบหน้าคือขาวแบบขาวจั๊วะ ก็คือช่างแต่งหน้าบอกว่า อ่า เอา เอาแบบติดทนนานไหมคะ อะไรเงี้ย แบบ เอาแบบขาวไปเลยเนาะ นี่ก็กลัวแบบทาแต่งหน้าไปแล้วมันจะดรอป ก็เลยว่าเอาขาวขาวสุดๆเลยค่ะ ขอแบบขาวแบบติดทนนานเลยนะคะ อะไรเงี้ย ช่างก็จัดให้เลยค่ะ และในการแต่งหน้าครั้งนั้นคือ สุดยอดมาก แต่งหน้านานมาก ตื่นเต้นนอนไม่หลับ ลุกขึ้นไปแต่งหน้า อ่ะ ต่อมานะคะทุกคน <laughs> เราต่อดีกว่า อ่ะ เราวกวนไปเวียนมาแล้ว ก็คือ บุ้งกี่ก็ขึ้นโชว์การแสดง อาจารย์ผู้ฝึกสอน เขาก็บอกว่าใจเย็นๆนะ แสดงช้าๆ ไม่ต้องรีบ ใช้สติ ค่อยๆไป พอขึ้นปุ๊บ บุ้งกี่กับเพื่อน <laughs> รำโคตรไวเลยค่ะทุกคน นั่งรำมวยไทยแบบไวมาก แล้วในฉากนั้นคือ เตะจริงต่อยจริง เพื่อนบอกว่าอย่าแรงนะ อาจารย์เขาบอกว่าทำให้มันสมจริงเลย ทำจริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ก็เลยว่างั้นขอทำจริงนะ บอกเพื่อนๆว่าขอทำจริงนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนว่าโอเคไม่เป็นไร จบจากลงเวทีค่อยมาขอโทษกัน <laughs> นั่นแหละค่ะ พอขึ้นเวที เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นมา เริ่มดังขึ้นดังขึ้น แอนแอนแอน ปุกกี้ก็เริ่มรำ รำมวยไทยที่ซ้อมกันมา เป็นระยะเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ แต่ว่าก็ประมาณ สองสาม สัปดาห์ค่ะทุกคน ก็แป๊บเดียว คือก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้นานอะไรเงี้ย แป้งหาย ต่อเจอละ แล้วทีนี้ ก็เหมือนฟีลแบบว่า ก็ขึ้นไปรำ แล้วคือ เรารำกันรีบมากค่ะทุกคน รีบแบบรีบรำกันแบบ รีบรำไม่รู้รีบรำไปไหนแล้วเพลงเหลือทุกคน คือเพลงเหลือเยอะมาก คือไม่คิดว่าเพลงจะเหลือเยอะ แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่า อ้าว รีบรำไปไหนเนี่ยเด็กๆ แล้วก็การที่แบบจังหวะที่เพลงเหลือนั่นแหละค่ะ บุ้งกี่ก็จะทำการจำท่านั่นเอง จำท่าก็คือ เริ่มคิดทบทวนแล้วว่าจะไปทางนี้ถูกไหม แล้วการรำนั่นคือต้องแหวกขา ผู้ชายก็คือยกแหวกใช่ไหม แต่ว่าผู้หญิงก็คือต้องแหวกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เราเป็นผู้หญิงคนเดียวเนาะ แล้วก็เริ่มทำการ โชว์ต่อย บุ้งกี่ก็จะลง ลงไปข้างล่างก่อน ขออนุญาตใช้มือค่ะ ลงไปข้างล่างให้ อ่า ให้เพื่อนผู้ชายเขาต่อยกันก่อน ก็จะมีการรำธนู แต่ว่ามีฉากหนึ่งที่บุ้งกี่ชอบมากแบบชอบแบบชอบเลยก็คือ ขึ้นไปบนขาเพื่อนสองคน อันนั้นก็คือเพื่อนบุ้งกี่เอง ก็คือสนิทกัน ที่รำกันมาคือสนิทกันหมดเลย ขึ้นไปแล้วก็รำ ก็ยกขึ้นแบบทำเหมือนแบบท่านกอินทรีหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกอะไร นั่นแหละค่ะ ก็ คือท่าสวยมาก อยากให้ดูจริงๆ เดี๋ยวบุ้งกี่แปะคลิปไปให้ ถ้าเกิดแปะได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวแปะดูไปให้ก็ได้ค่ะ ก็คือสวยแบบสวยแบบสวยอะ คือชอบ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่คุณพ่อถ่ายได้ก็คือสับศอก <laughs> สับศอกเพื่อนนะคะ ก็คือโอ้โห คือไม่ตั้งใจนะ อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจนะ จะมาไฮไลท์กันดั้งกันนะคะ คือเราไม่ได้ตั้งใจนะ คือเราแค่แบบ อยากให้แบบให้มันเสมือนจริงอะไรเงี้ย เสมือนจริงมาก เพื่อนเจ็บจริง เพื่อนลงมาจากเวทีว่า โอ้โห โคตรแรงเลย หมัดหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ Bungkee ไม่ตั้งใจที่จะแบบทำลายเพื่อนแรงขนาดนั้นนะทุกคน ก็คือ โอ้โห ยอมใจ ต่อไปก็ทำการจบ จบการแสดงโชว์คือแบบตื้นตันใจมากน้ำแบบเกือบร้องไห้ทุกคน คือ Bungkee ว่าแบบเป็นโชว์สุดท้ายของ Bungkee ที่จะอยู่ที่สกลแล้ว แล้วก็ Bungkee ก็บอกกับเพื่อนๆว่า เราอยู่ปีนี้ปีสุดท้ายนะ เราอยากจะแบบทำให้เต็มที่ คือเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะได้กลับมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือก็เลย ก็เลยแบบแอบเศร้าแอบเสียใจ คือการได้เจอเพื่อนแบบที่สกลครั้งสุดท้าย แต่ถ้าตอนที่ Bungkee กลับต่างจังหวัดเงี้ย Bungkee ก็ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้ว ขอทาลิปอีกรอบค่ะ อันนี้จะใช้ของเป็นของเซเว่นนะทุกคน หรือเปล่า คุณแม่ซื้อมาให้ แล้วก็ Bungkee ก็รู้สึกว่าแบบ อืม ทำเต็มที่แล้ว พอเสร็จโชว์ทุกคนปรบมือดังมาก Bungkee ยิ่งดีใจ ปรบมือแบบดังจริงๆ แบบอึ้งมาก คือก็ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะทำได้แบบดีขนาดนี้ ก็เป็นโชว์เดียวที่ทำได้ดี แล้วแบบเต็มที่มาก เป็นโชว์แรกด้วยที่แบบเต็มที่ขนาดเนี้ยทุกคน คือก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ทำโชว์กับเพื่อนๆก่อนจะจากกัน ก็รู้สึกดีใจว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้ เอ่อ ได้ทำการแสดงร่วมกัน ตอนนี้เพื่อนทุกคนเขาก็แยกย้ายกันไปเติบโตต่างโรงเรียนกัน ก็รู้สึกเศร้าใจนิดนึงค่ะ อุ๊ย ดำเลย <laughs> มาไฮไลท์ร่างกันนะคะ ปึ๊บ เราใช้อุปกรณ์น้อยทุกคนในการแต่งหน้า คือเราทำเพื่อให้มันมีมิติมากขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนเรื่องมันก็จบแล้ว Bungkee แบบคิดถึงเพื่อนทุกคนมาก แล้วอยากจะบอกว่าถ้าเกิดได้มาดูคลิปนี้จริงๆนะ Bungkee อยากจะบอกว่า Bungkee คิดถึง แล้วก็ไม่เคยลืม จำได้ทุกคนเลยว่าชื่ออะไรอะไรยังไง แล้วก็ Bungkee รักทุกคนนะคะ คิดถึงจริงๆอ่ะ อยากจะบอกว่าคิดถึงนะ พูดแล้วเศร้า นี่ก็คือหน้าที่เราแต่งเสร็จแล้วนะคะ สวยถูกใจกันไหม Bungkee แต่งแบบธรรมดามากๆเลย แอบไปปัดขนตามาด้วยเมื่อกี้ ลืมปัดขนตา <laughs> สิ่งที่ลืมไม่ได้คือการลืมปัดขนตานะคะ มันจะไม่งอนงามฉ่ำแบบนี้ งั้น Bungkee ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย